สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะแอนจะมาแจ้งข่าวดีนะคะสำหรับการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 3 ค่ะ เพื่อนๆเตรียมลงทะเบียนกันหรือยังคะ สำหรับโครงการคนละครึ่งนะคะ เตรียมเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนรับสิทธิ์ 3,500 นะคะ รอบใหม่กลางเดือนมกราคมนี้นะคะ คาดว่านะคะจะเหลือสิทธิ์ประมาณ 1 ล้านสิทธิ์ค่ะ แต่จะทราบผลแน่นอนนะคะ ก็หลังวันที่ 14 มกราคม 2564 นี้นะคะ ซึ่งทางเฟส 2 นะคะ ได้กำหนดให้ใช้ภายใน 14 วัน ถ้าผู้ใดนะคะไม่ใช้สิทธิ์เราก็จะตัดสิทธิ์นะคะ แล้วเราจะเช็คจากจำนวนนั้นนะคะ ว่าเหลือเท่าไหร่ แล้วเราจะได้สิทธิ์ตรงนั้นนะคะ ประมาณเพิ่มมาอีก 500,000 สิทธิ์ค่ะ แต่ทางรัฐบาลนะคะก็จะให้เปิดใช้นะคะ ในจำนวนที่ 1 ล้านสิทธิ์ค่ะ ยังไงนะคะ เพื่อนๆก็เปิดแอปเป๋าตังไว้นะคะ กันล่มเหมือนครั้งที่แล้ว แอนขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตามชม แล้วเรานะคะมาเจอกันกลางเดือนมกราคมนะคะ ว่าจะเป็นวันไหน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ